สวัสดีจ้าทุกๆคนเจอกันแล้วเนาะค่ะคลิปนี้ค่ะเจอกันกับยายจิ๋วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กายายจิ๋วสิพามา เบิ่งวิธีการเฮ็ดปลาหมึกเนาะพี่น้องวิธีการหมักปลาหมึกเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อแลงนี่ก็ สิมีงานการแสดงอยู่ แถวๆบ้านยายจิ๋วเนาะยายจิ๋วก็เลย คิดมันก็เลยสิมาเฮ็ดขายอ่ะพี่น้องสิมาปิ้งปลาหมึกขายเนาะแต่ว่าก่อนที่เฮาสิได้ปิ้งปลาหมึกขายก็คือเฮาก็ต้องมีสูตร หมักปลาหมึกเนาะพี่น้องเที่ยวก่อนที่ยายจิ๋วเฮ็ดไปขายงานลอยกระทงหัน กับเวลามันบ่พอเนาะพี่น้องยายจิ๋วก็เลยบ่ได้ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ วันนี้มื้อนี้เป็นโอกาสอันดีเนาะพี่น้องยายจิ๋วก็เลยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งจ้า ขั้นตอนแรกก็คือเฮาก็ต้องล้าง ปลาหมึกให้ หายจากความเค็มเนาะพี่น้องเพราะว่าปลาหมึกเขานี่สิมีความเค็มมาในตัวเขาแล้วเนาะเพราะว่าอันเขาเป็นอาหารทะเลเนาะพี่น้อง ล้างจัก สี่น้ำห้าน้ำพุ่นละพี่น้อง เบิ่งตอน อันนี้ยายจิ๋ว หั่นแล้วเนาะ เฮ็ดเป็นชิ้นๆชิ้นๆพอคำเนาะพี่น้อง ปลาหมึกนี่ที่สำคัญนี่เวลาเฮาเฮ็ดนี่ เฮาต้องล้างให้สะอาดพี่น้อง ล้างให้ความเค็มจากเกลือนี่เนาะ เกลือน้ำทะเลมันเค็มเนาะพี่น้องเฮ็ดให้ตัวปลาหมึกเขามันเค็มเนาะ ล้างให้จนว่าจืดที่สุดนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังคือล้างจืดที่สุด เพราะว่าเวลาเราเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ มันสิเฮ็ดให้รสชาติ กลมกล่อมเนาะถ้าแบบว่ามันยังเหลือความเค็มอยู่นี่มัน น้ำจิ้มก็สิกลายเป็นเค็มไปเลยพี่น้องที่เราปรุงไว้อะ การที่เราสิเฮ็ดให้ปลาหมึกย่างมันแซ่บเนาะก็คือหนึ่งความสดของปลาหมึกพี่น้อง สองล้างน้ำเกลือออกให้มันหายจากความเค็มถึงที่สุด สามก็คือน้ำจิ้มก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ที่สิเฮ็ดให้ปลาหมึกย่างเฮาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ยสดหลาย บาดนี้ก็ไปลงมือหมักกันเลยค่ะบาดนี้ โอเคละ สี่น้ำห้าน้ำแล้วพี่น้อง เฮ็ดให้เขาสะเด็ดน้ำที่สุดพี่น้องก่อนที่เขาสิหมัก เอาน้ำออกให้หมดเลยค่ะ เอายายจิ๋วใส่ผงหยังหมักแหน่นี่คือพี่น้อง เคล็ดไม่ลับ นี่คือผงขมิ้นซองเนาะค่ะเนาะ ผงขมิ้นซองนี่คือ ใส่เฮ็ดอาหารได้พี่น้อง เขาเจ้าว่าขมิ้นแท้ 100% เนาะ บ่เกี่ยวว่ายี่ห้อใดเนาะค่ะเนาะอันนี้ซื้อตามร้านขายยาก็ได้ค่ะ ใช้ปรุงอาหารได้ทุกชนิด เฮาสิเอามาเสริมความงามก็ได้ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นผงขมิ้นสำเร็จรูปเนาะ ทาหน้าทาตานี่ก็ได้ สระผมก็ได้เด้พี่น้อง ไม่มีรังแคว่าซั่นเพิ่นว่านี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ทาไก่ตีก็ได้พี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋วก็สิเอามาเฮ็ดอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเฮ็ดอาหาร อันนี้แค่ซองละ7 บาทนึงเนาะค่ะเนาะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอกจ้ายายจิ๋วก็ใส่ประจำเนาะ ใส่ประจำค่ะผงขมิ้น อันนี้ก็ปลาหมึกของยายจิ๋วนี่ประมาณ5 โลพี่น้องยายจิ๋วสิใส่อยู่ครึ่งซองเนาะค่ะเนาะ ครึ่งซองซองหนึ่งมัน12 กรัมยายจิ๋วสิใส่อยู่ประมาณ6 กรัม 6 กรัมเนาะพี่น้องกะเอาพี่น้องกะเอากะเอา ใส่อย่างเดียวนี่แหละพี่น้องมักลงไปบ่ได้ใส่สีใส่หยัง เวลาเฮาปิ้งออกมาเนี่ยมันสิมีกลิ่นหอมพี่น้อง ถ้าเฮาหมักขมิ้นเนาะ บ่ต้องใส่แบบเครื่องปรุงเครื่องหยังนี่บ่ต้องใส่พี่น้อง นี่ ขยำเลยค่ะ มีแค่นี้เอง มีแค่นี้เอง ขยำให้มันทั่วพี่น้องให้มันเข้ากัน เขาก็จะเป็นกลิ่นขมิ้นออกมาเนาะ ขยำให้มันเข้ากันบัดนี้เขาก็ พักไว้พี่น้อง พักไว้ประมาณ พักไว้ปกติเนี่ยพี่น้อง ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งให้เขาเข้ากันดีเขาก็มาเสียบไม้นะพี่น้อง หลังจากเสียบไม้แล้วก็ ถึงเก็บใส่ถุงแล้วก็เก็บเอาเข้าตู้เย็นเนาะก่อนที่เขาสิ จำหน่ายเนาะ หรือเขาเอาไปอัดน้ำแข็งอะพี่น้องถ้าเขาสิใส่ไว้เขาก็ใส่แค่ ตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่คือสูตรของยายจิ๋วเนาะ นี่จ้ะยายจิ๋วสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ยายจิ๋วสิเฮ็ดแบบนี้ประจำเนาะ นี่ค่ะ สิเฮ็ดปลาหมึกไม้10 บาท โอเคเนาะพี่น้องเนาะมีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สูตรเด็ดเคล็ดลับพี่น้อง จ้ากะมื้อนี้กะ เจอกันแค่นี้เนาะค่ะเนาะมาบอกสูตร การหมักปลาหมึกขายเนาะค่ะ สูตรนี้สิแซ่บเนาะพี่น้องเฮาเอาไปจิ้มน้ำจิ้มเนาะสิแซ่บเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ด จ้ากะลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเด้อสิเฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดกินเฮ็ดรับประทานก็ได้แซ่บคือกันพี่น้อง รับรองมีเท่าใดก็หมด จ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมด้วยจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า